มันคือฟุตบอลอ่ะมันเป็นกีฬาที่ใครก็สามารถเล่นได้
Skill ทักษะทั้งหมดมีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มที่
พื้นหญ้าสีเขียวมันเป็นสิ่งเดียวที่เราถนัดที่สุด
มันต้องแสดงออกมาให้ผู้คนได้เห็นว่าสิ่งที่เรามีดีคืออะไร
ความคิดนะครับไม่สามารถหาได้ถ้าเรายังไม่พัฒนาตั้งแต่เด็ก
มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีวันนี้ พยายามอดทนอนาคตครับ
ฟุตบอล GLO Cup นั้นเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ แปด คนนะครับ เพื่อเน้นพัฒนาทักษะทางด้านสมองนะครับในรุ่น สิบสาม ปีหรือว่า สิบห้า ปีนั้น สิ่งที่เราต้องการคือฟุตบอล on the ground บอลเล่นบอลกับพื้น ใช้ความเร็วในการโจมตี ใช้ทักษะในการเล่น นี่คือการคืนกำไรให้กับสังคมอย่างแท้จริงครับ คุณเก่งจริง คุณแน่จริง ฝีมือคุณถึงจริง สามารถที่จะต่อยอดไปฝึกยังต่างประเทศได้
ตื่นเต้นแทนน้องๆเลยครับที่จะได้ไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นจะได้เติบโตทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
มีอยู่สามอย่างที่คิดตลอดก็คือทัศนคติที่ดีกับฟุตบอล แล้วก็สองก็คือวินัยอยากให้น้องๆรู้สึกว่าตัวเองเป็นฟองน้ำอ่ะซับน้ำได้อยู่ตลอดเรียนรู้อยู่ตลอด
มันมีแต่สิ่งที่ดีที่จะได้กลับมา ผมเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่มีพร้อมทุกครั้งที่เราได้ซ้อมเนี่ยเราก็ทำเต็มที่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งโอกาสมันจะมาเป็นของเราเพราะทุกโอกาสสำคัญเสมอครับ